สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จึกเดียวรู้เรื่อง Gacha Battle ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะเป็นการสุ่มกาชาในเกมต่างๆของไลน์ที่ผมเล่นอยู่ เป็นประจำกันทุกเดือน เดือนนี้ก็อาจจะต้องรีบมากันสักหน่อยนะ แต่จริงๆก็ถือว่ามาช้าแล้ว เพราะว่าเดือนกุมภาพันธ์เดือนนี้จะมีเพียงแค่ ยี่สิบแปด วันเท่านั้น ถือว่าเป็นเดือนที่สั้นที่สุดของปี เราก็จะมาทำการสุ่มกาชากันเปรียบเทียบกันระหว่างเกม Line Ranger ที่เราอยู่กันตอนนี้รวมไปถึงเกม Line Brawl Story และ Line Gundam War กันด้วย แล้วก็จะมีเกณฑ์การให้คะแนนต่างๆ โดยทั่วไปเนี่ยก็จะ หนึ่งถึงสี่ ดาว แต่ว่าสำหรับในเกม Line Ranger เนี่ยดาวมันก็จะเยอะกว่า เราก็เลยจะดูเพียงแค่ตัวดาวที่ปรากฏอยู่บนตัวละครเท่านั้นนะ ก็จะไม่ได้นับตัวปีกอะไรต่างๆที่เพิ่มเข้ามา แล้วก็ถ้าเราเปิดได้ตรงหน้าปกกาชาก็จะเพิ่มให้หนึ่งคะแนน รวมไปถึงสำหรับเกม Line Ranger ถ้าเป็นตัวในระดับ Ultra ก็จะบวกเพิ่มให้อีกหนึ่งคะแนนนะ สำหรับกาชาของเกม Line Ranger ตอนนี้กาชาหลักก็คือโคลาโบผายภพไททัน ตอนนี้มีเพียงกาชาเดียว แล้วก็เป็นโอกาสสุดท้ายนะสำหรับการเพิ่มโอกาสได้รับทั้งสี่ตัวไม่ว่าจะเป็นตัวเอเลนเยเกอร์ รีไว แอคเคอร์แมน รวมไปถึงตัวมิคาสะ เอ็กเคอร์แมน แล้วก็ไลเนอร์บราวน์ด้วยทั้งสี่ตัวนี้ กาชารองลงมาก็จะเป็นกาชาพิกอัพเรนเจอร์ธาตุไม้ยอดนิยม อันอื่นก็คงจะไม่พูดถึงมาก เราจะสุ่มกาชาโคลาโบผายภพไททันกันสัก ห้าสิบ ruby ละกัน แล้วก็จะดูว่าได้ไปกี่คะแนนสำหรับเกม Line Ranger ซึ่งหลังๆเนี่ยทำผลงานในการสุ่มกาชาได้ค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับ ก็ได้รับแต้มกาชา point มา ห้า แต้มด้วย แล้วก็ได้ตัวไลเนอร์บราวน์ก็อยากจะบอกว่าให้คะแนนเต็มเลยนะ เพราะว่าตัวเนี้ยก็จะเป็นในระดับ แปด ดาว หรือว่าดูดาวที่อยู่ที่หน้าจอเนี่ยก็นับเป็น สาม คะแนน รวมไปถึงตรงปกกาชาได้อีก หนึ่ง คะแนน เอ๊ะแต่ว่าต้องหัก หนึ่ง คะแนนตรงที่ว่าไม่ใช่ตัวในระดับ Ultra แต่ว่าก็ถือว่าได้คะแนนไป สี่ คะแนน ถือว่าค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับสำหรับเกม Line Ranger แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะสำหรับการที่ได้โคลาโบผายภพไททันก่อนที่โคลาโบนี้จะจากกันไป เดี๋ยวเราไปดูกันที่เกมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ เทนโด หลังจากที่เราเปิดตัวกันไปแบบสวยงามสุดๆเลยสำหรับเกม Line Ranger ก็ได้ตัวไลเนอร์บาวซึ่งจริงๆไปแล้วผมก็ยังไม่ได้สำหรับโคลาโบผายภพไททันนะ จริงๆก็อยากจะให้ไป ห้า คะแนนเต็มแต่ว่าตามกฎของเราก็คือไม่ใช่ตัวในระดับ Ultra ก็เลยให้ไป สี่ คะแนนสำหรับเกม Line Ranger เกมต่อมาที่เราจะมาดูกันต่อเลยก็คือเกม Line Brawl Story ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องค่อนข้างจะน่าเสียดายมากเลย เพราะว่าเกม Line Brawl Story ในปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้มีกาชาตัวใหม่เพิ่มเข้ามาเลยตอนนี้กาชาหลักของเกมก็จะเป็นเทพธิดาในตำนาน ก็ถือว่าเป็นตัวเก่าแต่ว่าเป็นตัวในระดับตำนานไม่ว่าจะเป็นนางฟ้ากับปีกซ้ายที่ส่องแสงคิริเอลหรือว่านางฟ้ากับปีกขวาที่มืดมิดแอเรียน แต่ว่าจริงๆแล้วสองตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้ กาชาอื่นก็จะเป็นเหล่าสวินมิลทอสรวมไปถึงกาชาคะแนนเบตภาพนะ ก็รอกันอยู่เหมือนกันสำหรับตัวใหม่แต่ว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นยังไงเราจะสุ่มกันแบบ สี่ออฟอัญเชิญหนึ่งครั้งนะก็สำหรับเกณฑ์การให้คะแนนของเกม Line Brawl Story ก็ดูดาวที่อยู่ ได้เลยแล้วก็ลบไปหนึ่งคะแนนนะเพราะว่าเกม Line Brawl Story เนี่ย จะมีดาวสูงสุดมากกว่าเกมอื่นอยู่ที่ห้าดาวแต่ถ้าตรงปกก็จะบวกเพิ่มให้ก็คะแนนเต็มห้าคะแนนเช่นกันนะครับ ได้เป็นใบสีม่วงก็มีลุ้นในระดับสูงๆเหมือนกันนะเนี่ย เป็นโอ้โหในระดับห้าดาวแต่ว่า ต้องลบไปหนึ่งคะแนนนะก็จะเหลือสี่คะแนนปรากฏว่าได้คะแนนเข้าเท่ากับเกม Line Ranger เมื่อกี้เลย จะเป็นโซสตาร์ดี้ไวโอเลนซึ่งผมจริงๆก็ยังไม่ได้นะ ก็สามารถมาดูกันได้ เดี๋ยวเราไปดูกันที่เกมต่อไปเกมสุดท้ายกันดีกว่านะครับ เทนโด ตอนนี้เราก็มาสู่ในเกมสุดท้ายแล้วก็คือเกม Line Gundam War ก็อยากจะบอกว่าก่อนหน้านี้ทำคะแนนได้ไปถึงสี่คะแนนกันทั้งสองเกมเลยแล้วก็ถือว่าคุ้มค่า ห้าสิบ ruby แล้วก็สี่ orb ที่ผ่านไปด้วย สำหรับสิบเพชรของเกม Line Gundam War ก็จะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างจะทำคะแนนได้ดีหรือเปล่า สำหรับกาชาตอนนี้ก็มีอยู่หลักๆประมาณสามกาชากาชาแรกก็คือ สีดาวสนับสนุนเซต้าสองตัวใหม่แต่ว่าเป็น Mobile Suit ธรรมดา แล้วก็ต่อมาจะเป็นซุปเปอร์สนับสนุนศึกสนามประลองใหญ่ Pick Up กาชา รวมไปถึงอันสุดท้ายก็คือสนับสนุนศึกสนามประลองใหญ่ Pick Up กาชา Mobile Armor ซึ่งผมก็น่าจะสุ่มอันเนี้ยนะเพราะว่าในเกม Line Gundam War ผมค่อนข้างจะ ชอบ Mobile Armor เป็นพิเศษเลย ก็จะลองสุ่มกันแบบสิบเพชรดูซิว่าผลออกมาจะเป็นยังไง จะทำคะแนนได้สูงแบบเกมอื่นหรือเปล่า สำหรับเกณฑ์การให้คะแนนก็ดูตามดาวที่ ขึ้นมากับตัว Mobile Suit หรือว่า Mobile Armor ได้เลยนะ อันนี้ก็ดูเหมือนจะได้ไม่ค่อยจะดีแล้วเนี่ย ได้เป็นตัวในระดับสองดาว เมทัสนะก็ได้ไปสองคะแนน สรุปสุดท้ายสำหรับการสุ่มคราวเนี่ยก็ถือว่า ทำผลงานออกมาได้ดีมากเลยถึงสองเกมไม่ว่าจะเป็นเกม Line Ranger แล้วก็เกม Line Brawl Story ได้ไปสี่คะแนนเท่ากันนะแต่ว่า ถ้าจะให้เลือกผู้ชนะผมก็คงจะเลือกเป็น Line Ranger แหละเพราะว่าได้ตรงกับ collabo เผยพบไททันซึ่งตรงปกแล้วก็ถือว่าเป็นตัวที่ผมก็ยังไม่ได้ด้วยนะเออมันก็จะมีคะแนนพิเศษเล็กน้อยเพิ่มให้ตรงนี้สำหรับเกม Line Gundam War ก็จะได้ไปน้อยที่สุดที่สองคะแนนนะครับก็จบกันลงไปแล้วสำหรับจึ๊กเดียวรู้เรื่อง Gacha Battle กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับ การสุ่มกาชาแบบนี้ก็จะมีเรื่อยๆแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของช่องเรานะครับสามารถติดตามกันได้ในครั้งต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ